รู้หรือไม่ครับว่าการใส่แมสแบบนี้ โดยเฉพาะรุ่นที่มีรูกลมๆสำหรับระบายอากาศนะฮะ มีอันตรายซ่อนอยู่ถ้าคุณละเลยมันจะเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้เรามาเล่าให้ฟังกัน สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ 3PAT Review กับผมพัฒนะครับ แมสที่เป็นแมสแบบโฟมแบบนี้นะฮะ มีอันตรายที่ซ่อนอยู่หลายอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือเจ้าแมสโฟมแบบนี้ก็คือเป็นแมสโฟมธรรมดาเลย ไม่มีชั้นกรองอะไรเลยนะครับ พวกนี้เนี่ยถือว่าไม่สามารถที่จะกรองฝุ่นนะครับ หรือว่ากรองพวกน้ำลายละอองน้ำลายอะไรต่างๆได้เลยนะครับ ลองดูนะ เนี่ยคือเอาไฟส่องนี้ก็แทบจะทะลุแล้วนะครับ เห็นปะเออยิ่งถ้ายืดออกแบบนี้ ยิ่งถ้ายืดออกแบบนี้จะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่ารูมันค่อนข้างกว้างครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ รูมันจะกว้างประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ไมครอน ส่วน พี เอ็ม สองจุดห้า หรือว่าฝุ่น สองจุดห้า เนี่ย มีขนาดเป็นแค่ สองจุดห้า ไมครอนเท่านั้นนะฮะ เล็กมาก ส่วนละอองน้ำลายนี่คือเล็กกว่านั้นอีกนะครับ พวกเชื้อแบคทีเรียนี่คือ ศูนย์จุดสาม เลยนะ ดังนั้นเนี่ย มันไม่สามารถที่จะกรองอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้มันจะมีอีกแบบหนึ่งครับ ก็คือแบบที่เป็นโฟมเหมือนกันนะครับ ยี่ห้อดังก็มีขาย แต่ว่าแบบนี้เนี่ยจะมีรูนะครับที่เป็นวาล์วสำหรับระบายอากาศ และด้านในจะมีชั้นกรองที่เป็นผ้าสีขาวแบบนี้นะครับ เออ แบบนี้ใช้ได้ เพราะว่าเจ้าโฟมด้านนอกเนี่ยทำหน้าที่กันน้ำนะครับ ส่วนแผ่นสีขาวนะครับ ผ้าสีขาวด้านในเนี่ยเป็นตัวกรองละเอียดนั่นเอง ซึ่งหลายๆรุ่นเนี่ยก็สามารถกรองได้ถึงระดับ เอ็น เก้าสิบห้า นั่นเองครับ รุ่นแบบนี้มีข้อดีด้วยนะครับ จริงๆผมชอบมากเลยนะ เพราะว่าเขาจะมีที่เป็นโครงแบบนี้ เป็นเหมือนโครงตะข่ายนะครับ แข็งๆ เป็นพลาสติกแข็งเพื่อกันการยุบตัว เวลาที่เราใส่แล้วเนี่ย หายใจ ส่วนนี้มันจะไม่ยุบตาม ใช่ไหมครับ พอเวลาที่เราใส่แล้วมันหายใจไม่ยุบตามเนี่ย จะทำให้เราหายใจสะดวกขึ้นไม่ติดกับรูจมูกเรานั่นเอง และหายใจออกนะฮะก็จะมีวาล์วตรงนี้ช่วย แต่ถ้าคุณละเลยแมสแบบนี้นะครับ อันตรายถึงชีวิตกันเลยนะครับ ตอนนี้เป็นอย่างไรมาดูกัน ด้านนอกเนี่ยถ้าคุณดูแบบนี้นะครับ อาจจะไม่เห็นว่าเขามีอันตรายอะไรแฝงอยู่นะครับ แต่ถ้าคุณขยับดีๆอ๋อเห็นไหมนี่ เดี๋ยวเอาไฟส่องให้ดูทีนึงนะครับ นี่นะ ตรงนี้เนี่ยเป็นวาล์วไอ้วาล์วตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเขาจะมีระบบวาล์วที่ซ่อนอยู่ แต่ถ้าเกิดดูตรงนี้เห็นไหมมันจะทะลุแล้วนะครับ และการทะลุตรงนี้เนี่ย คือทะลุถึงชั้นในเลย เห็นปะเนี่ย มันจะไม่มีตัวของฟิลเตอร์นะครับ หรือว่าแผ่นกรองด้านในมาส่วนนี้เลย ส่วนนี้เนี่ยเย็บไปแค่กับตัวโฟมเท่านั้นเอง เห็นไหมนี่คือหลุดรอดออกมาแล้วนะครับ ดังนั้นใครที่ซื้อแมสแบบนี้มาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ลองเช็คกันนิดนึงว่ารอบๆวาล์วตรงนี้เนี่ยมันมีรอยรั่วหรือรอยขาดหรือเปล่านะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้ซ้ำนะครับ หรือว่าเป็นของเก่าเก็บมาจากในเว็บก็ตาม เพราะชิ้นนี้เนี่ยผมติดใจนะครับ ก็เลยสั่งซื้อมา เพิ่งได้มาเมื่อประมาณสักสองอาทิตย์ที่แล้วเองนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเพิ่งเห็นดีนะที่ยังไม่ได้ออกไปใช้ ดังนั้นแล้วเนี่ยระวังกันนิดนึงใครใส่แมสแบบนี้ดีไม่ใช่ไม่ดี แต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ยเชื้อโรคจะเข้าได้เต็มๆเลยนะครับ ฝากไว้นิดนึงแล้วกันเนาะช่วงนี้นะครับ COVID-19 กำลังระบาดนะครับก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเพื่อความแข็งแรงของตัวเองนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยกับ 3PAT Review นะครับคลิปนี้อยากบอกเท่านี้จริงๆครับดูแลสุขภาพกันด้วยบ๊ายบายสวัสดีครับ